สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MaLetEnglish ช่องที่จะพาวัยรุ่นทุกคนไปสนุกกับภาษาอังกฤษแบบไม่เบื่อ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหน เราก็มีวิธีเอาตัวรอดในโลกภาษาอังกฤษไปด้วยกัน วันนี้คุณครูมีเรื่องสำคัญที่อยากจะมาเมาส์ให้ฟังค่ะ ใครเคยรู้สึกไหมคะว่าโลกนี้มันหนักอึ้งเหลือเกิน ชีวิตวัยรุ่นที่ดูเหมือนจะสนุกสนาน แต่บางทีมันก็มาพร้อมกับความเหนื่อยล้าที่ไม่รู้จบ ทั้งการบ้าน กิจกรรม สอบ ไหนจะเรื่องเพื่อน เรื่องแฟนอีก โอ้ย บางทีเราก็อยากจะตะโกนออกมาดังๆว่า เหนื่อยมากกึกกึก แต่รู้ไหมคะว่าคำว่าเหนื่อยในภาษาอังกฤษเนี่ย มันไม่ได้มีแค่คำว่า tired คำเดียว วันนี้คุณครูจะมาแชร์ 5 คำศัพท์ในกลุ่มที่ความหมายใกล้เคียงกัน ที่จะช่วยให้เราสื่อสารความรู้สึกเหนื่อยล้า ได้อย่างละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ไปลุยกันเลย เมื่อคืนนี้เองค่ะ มีน้องคนหนึ่งส่งข้อความมาปรึกษาคุณครู น้องบอกว่า ครูครับค่ะ หนูรู้สึกเหนื่อยมากเลย ไม่รู้จะทำยังไงดี พอคุณครูถามกลับไปว่า เหนื่อยแบบไหนลูก น้องก็อึ้งไปพักหนึ่ง แล้วตอบว่า ก็เหนื่อยแหละครับค่ะครู เหนื่อยแบบอยากนอน คำว่าเหนื่อยของเรามันกว้างมากเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำแรกกันค่ะ นั่นก็คือคำว่า tired คำนี้เป็นคำที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว เนอะ มันคือความเหนื่อยล้าทางร่างกาย หรือจิตใจทั่วไปที่เกิดจากการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนัก ทำงานเยอะ หรือแม้แต่การคิดมากค่ะ ลองมาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ After studying all night, I'm so tired. หลังจากอ่านหนังสือทั้งคืน ฉันเหนื่อยมาก หรือ I'm tired of listening to his excuses. ฉันเหนื่อยที่จะฟังข้อแก้ตัวของเขาแล้ว เห็นไหมคะ ว่ามันใช้ได้ทั้งกับความเหนื่อยกายและความเหนื่อยใจเลย แต่ถ้าคุณครูบอกว่า ฉันรู้สึกเหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้บนบ่า อันนี้มันจะมากกว่าแค่ tired แล้วนะคะ มันคือคำว่า exhausted คำนี้หมายถึงความเหนื่อยล้าอย่างรุนแรง เหนื่อยแบบหมดเรี่ยวหมดแรง เหนื่อยจนแทบจะขยับตัวไม่ไหวแล้วนะคะ มักจะเกิดจากการออกแรงมากๆ หรือทำงานหนักติดต่อกันเป็นเวลานานๆ หรือบางทีอาจจะหมายถึงเหนื่อยใจจนไม่เหลือพลังงานจะทำอะไรแล้วก็ได้นะ ตัวอย่างประโยคเด็ดๆ เลยก็คือ After running a marathon, I was completely exhausted. หลังจากวิ่งมาราธอน ฉันหมดแรงโดยสิ้นเชิง หรือ The endless stress of exams left her feeling utterly exhausted. ความเครียดจากการสอบที่ไม่มีวันจบสิ้นทำให้เธอรู้สึกหมดแรงอย่างที่สุด ลองสังเกตดีๆ นะคะ ว่า exhausted จะให้ความรู้สึกที่หนักหนาสาหัสกว่า tired เยอะเลยค่ะ ทีนี้ลองจินตนาการภาพตามคุณครูนะคะ เรานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์มาหลายชั่วโมง ตาจะปิด ปวดหัวตับๆ แต่ก็ยังต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้เราจะเรียกว่า fatigued fatigue ค่ะ คำนี้มักจะหมายถึงความเหนื่อยล้าสะสมที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป มักจะเป็นผลมาจากการทำงานหนัก พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือการเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ร่างกายอ่อนแรงลง ตัวอย่างประโยคก็เช่น The long hours at the office left him feeling constantly fatigued. ชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานในออฟฟิศทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา หรือ She was so fatigued that she couldn't concentrate on her studies. เธอเหนื่อยล้ามากจนไม่สามารถมีสมาธิกับการเรียนได้ คำนี้จะเน้นไปที่ความรู้สึกอ่อนเพลียที่เรื้อรัง ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ เคยไหมคะ วันไหนที่เรารู้สึกว่าพลังงานในตัวมันหมดเกลี้ยง เหมือนแบตเตอรี่ในโทรศัพท์ที่ลดฮวบจนเหลือศูนย์ นั่นแหละคือความรู้สึกของคำว่า Drained ค่ะ คำนี้หมายถึงความเหนื่อยล้าที่ทำให้รู้สึกว่าพลังงานทั้งทางกายและทางใจถูกสูบออกไปจนหมด มักจะใช้กับการที่เราต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ทำให้เราต้องใช้พลังงานอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความคิดเยอะๆ หรือเรื่องที่บีบคั้นอารมณ์ ตัวอย่างประโยคเช่น After arguing all day, I felt completely drained. หลังจากถกเถียงกันมาทั้งวัน ฉันรู้สึกหมดแรงโดยสิ้นเชิง หรือ The constant demands of her job left her feeling utterly drained. ความต้องการที่ไม่หยุดหย่อนของงานทำให้เธอรู้สึกหมดเรี่ยวแรงโดยสิ้นเชิง คำว่า drained จะให้ความรู้สึกเหมือนเราถูกดูดพลังงานออกไปจนไม่เหลืออะไรเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงคำไฮไลท์ของเราในวันนี้ค่ะ คำว่า weary weary alright คำนี้เป็นคำที่คุณครูชอบมาก เพราะมันสื่อถึงความเหนื่อยล้าที่ลึกซึ้งกว่าคำอื่นๆ ไม่ได้หมายถึงแค่เหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจธรรมดา แต่มันหมายถึงความเหนื่อยล้าที่สะสมมานาน จนกลายเป็นความรู้สึกที่หนักอึ้งในจิตใจ เหมือนแบกอะไรบางอย่างเอาไว้บนบ่าตลอดเวลา มันอาจจะเกิดจากการต้องเผชิญกับปัญหาเดิมๆ ซ้ำๆ ความผิดหวัง หรือการต่อสู้กับอะไรบางอย่าง ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น มันมีความรู้สึกของความท้อแท้แฝงอยู่ด้วยค่ะ ตัวอย่างประโยคที่เห็นภาพชัดๆ คือ After years of fighting for justice, he grew weary. หลังจากต่อสู้เพื่อความยุติธรรมมาหลายปี เขาก็เริ่มเหนื่อยหน่าย หรือ Her heart was weary from endless disappointments. หัวใจของเธอเหนื่อยล้าจากความผิดหวังไม่รู้จบ Weary คือความเหนื่อยที่กินลึกเข้าไปถึงจิตวิญญาณเลยค่ะ บางครั้งความเหนื่อยล้าเหล่านี้ มันก็เหมือนเงาที่ตามติดเราไปทุกที่ใช่ไหมคะ เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ ทำไมต้องแบกรับอะไรมากมายขนาดนี้ บางทีมันก็ทำให้เราท้อแท้ จนไม่อยากจะไปต่อเลย แต่คุณครูอยากให้ทุกคนรู้ไว้นะคะ ว่าความเหนื่อยเหล่านี้มันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตค่ะ ทุกครั้งที่เราต้องเผชิญกับความเหนื่อย เรากำลังเรียนรู้ที่จะแข็งแกร่งขึ้น เรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเรียนรู้ที่จะหาวิธีรับมือกับมันได้ดีขึ้นค่ะคำว่า weary ที่เราพูดถึงกันวันนี้ มันไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่มันแปลว่าเรากำลังก้าวผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายต่างหากค่ะจำไว้นะคะว่าในความมืดมิดที่สุด ก็มักจะมีแสงเล็กๆ แห่งความหวังเสมอ คุณครูรู้ดีค่ะ ว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะผ่านความรู้สึกเหล่านี้ไปได้ บางวันเราก็อยากจะร้องไห้ออกมาดังๆ บางวันก็อยากจะหายไปจากโลกนี้เลยใช่ไหมคะ แต่คุณครูอยากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังรู้สึก weary อยู่ในตอนนี้ค่ะ ลองหยุดพักสักนิด หายใจลึกๆ แล้วลองมองย้อนกลับไปดูว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราก้าวข้ามผ่านอะไรมาบ้าง เราแข็งแกร่งแค่ไหน ทุกความเหนื่อยล้าที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้ มันกำลังจะสอนให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น และคุณจะค้นพบว่าคุณมีความสามารถในการรับมือกับมันได้มากกว่าที่คิดค่ะ และนี่คือความจริงที่คุณครูอยากจะบอกค่ะ ว่าความเหนื่อยล้าของเรานั้นมันมีหลายเฉดสี หลายรูปแบบ ไม่ใช่แค่ขาวดำคำว่า tired คือเหนื่อยทั่วไป exhausted คือหมดแรงสิ้นเชิง fatigued คือเหนื่อยสะสม drained คือพลังงานหมดเกลี้ยง และ weary คือเหนื่อยล้าจนท้อใจ การที่เราเข้าใจความแตกต่างของคำเหล่านี้ ไม่ได้แปลว่าเราจะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งนะคะ แต่การที่เราสามารถบอกความรู้สึกตัวเองออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องแม่นยำ มันจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และช่วยให้คนรอบข้างเข้าใจเราได้ดีขึ้นด้วยค่ะ เมื่อเราเข้าใจเราก็จะหาวิธีจัดการกับมันได้ถูกจุดมากขึ้น นี่แหละค่ะ คือพลังของภาษาที่จะช่วยปลดล็อกความรู้สึกของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้คำศัพท์ใหม่ๆ ไปใช้สื่อสารความรู้สึกเหนื่อยของตัวเองได้อย่างละเอียดและลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ คุณครูเชื่อว่าเมื่อเราเข้าใจคำศัพท์เหล่านี้ เราจะสามารถบอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกของเราได้อย่างถูกต้อง และมันจะทำให้เราก้าวผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายเหล่านี้ไปได้ค่ะ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจคุณครูด้วยนะคะ หรือถ้ามีเพื่อนคนไหนที่กำลังรู้สึก weary อยู่ในตอนนี้แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนดูได้เลยค่ะ เพื่อจะช่วยให้เพื่อนๆ เข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้มากขึ้น และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่อง MaLetEnglish และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จากคุณครูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย